จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นเดินล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหวยรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคมนี้นะคะท่านผู้ชม ร่วมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นเดินล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชม แนวทางเดินล่างของเรานะคะ ก็มีแค่2ตัวเลขเด่นเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ สูตรนะคะท่านผู้ชมเอาหลักแสน2ครั้งบวกหลักร้อยครั้งที่2บวกหลักหน่วยครั้งที่2 2ครั้งบวก1คงที่นะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้น ไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวัง ขอให้มีสตินะคะ ก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะ ว่าเลขเด่นเดินล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักแสน2ครั้งนะคะ4คูณ2ได้8 8บวก3 11 11บวก8 19 19บวก8นะคะ27 27ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1คงที่นะคะได้8จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก73ในงวดนี้การคำนวณเลขเด่นเดินล่างนะคะคำนวณได้เลข7และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมาออก73เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้ค่ะตัวเลขเด่นเลข7นะคะท่านผู้ชม เลข7ในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของหลัก10ล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก73เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสน2ครั้ง8คูณ2 16 16บวก8 24 24 24บวก8 32 32บวก8นะคะ40 40เป็นเลขเด่น0นะคะท่านผู้ชม0บวก1คงที่นะคะก็ได้1จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก19สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว19เพราะฉะนั้นในงวดนี้การคำนวณเลขเด่นเดินล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะท่านผู้ชมเลข1ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวออก19นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา จะขออภัยนะคะ หลักแสนนะคะเลข8ขออภัยนะคะหลักแสน2ครั้งเลข8นะคะ8 2ครั้งก็16นะคะ16บวก9นะคะ25 25บวก2 27 27บวก2นะคะ29 29ได้เลขเด่น9นะคะท่านผู้ชม9บวก1คงที่นะคะได้10ได้เลข0จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก05 สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9และเลข0ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว05เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้ค่ะตัวเลขเด่นเลข0นะคะท่านผู้ชมเลข0ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก05เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสน2ครั้ง4คูณ2ได้8 8บวก2นะคะได้10 10บวก3 13 13บวก3นะคะ16 16ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1คงที่นะคะได้7จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก56ในงวดนี้การคำนวณเลขเด่นเดินล่างนะคะท่านผู้ชมคำนวณได้เลข6และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัว56เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรเดินล่างในงวดนี้ค่ะตัวเลขเด่นเลข6นะคะท่านผู้ชมเลข6ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก56เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสน2ครั้ง1คูณ2ก็ได้2 2บวก0ก็ยัง2นะคะ2บวก3นะคะได้5 5บวก3นะคะได้8ได้เลขเด่น8นะคะท่านผู้ชม8บวก1คงที่นะคะได้9จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก18จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8และเลข9ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมาออก18เพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรเดินล่างในงวดนี้ค่ะตัวเลขเด่นเลข8นะคะท่านผู้ชมเลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก18นะคะคืองวดประจำวันที่2พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่16พฤษภาคมนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอทำการคำนวณเลขเด่นเดินล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักแสน2ครั้งนะคะ5คูณ2ได้10 10บวก0ก็ได้10 10บวก8 18 18บวก8นะคะ26 26ได้เลขเด่น6นะคะท่านผู้ชม6บวก1คงที่นะคะได้7จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างของเราในวันนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข6และเลข7นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรเดินล่างในงวดประจำวันที่16พฤษภาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข6และเลข7นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ